ถ่าย
โอ้สบายดี
สบายดีจ้า สามสี่สองเหือ
สองเหือ
จ้า หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าคุณแม่
สวัสดีค่ะ บอกให้บักคำขึ้นมาเอา ให้มาสิบ่เห็น ไปปินงอนเลยแป๊บเดียวหาคนก็บ่เห็น
เออ หวัดดีจ้าหนู หวัดดีจ้าคุณย่า คุณย่า
มาหลายอยู่บ่ เขาเจ้ามาหลาย
สองละ เจ็ดแปดคนนี่ล่ะ
ขายนั่นขายนี่
ฮะ ข้อยอยู่หนองบัวจ้า
ก็วัตถุมงคล
โอ้ ก็มาฮอดจ้า
หมดแล้ว
โอ้ สาธุแม่แล้วว่า
ยังไม่หมดนะ เวลายังไม่หมด เรารอเวลานะ ตอนนี้ก็ 8 โมง 40 กว่านาที
แปดบ่
ก็เวลายังไม่หมด โยมก็รอเวลาก่อน ก็เวลา 9 โมง 39 นาทีก็จะได้เริ่มพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นส่วนสุดท้าย ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระวิเชียรโมลี ขวัญชัย นิติสาโล รองเจ้าคณะภาค 1 เจ้าอาวาสวัดหนัง ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร
ขอบคุณนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ท่านก็ได้เมตตามาเป็นประธานในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ก็เดี๋ยวรอเวลาอีกสักครู่หนึ่ง ญาติโยมคนไหนที่มาแล้วก็ยังไม่ได้บูชาพระบรรจุ ก็ไปบูชาที่กองอำนวยการได้